ก็หมดนะหมดตัวหมดสภาพ
อันนี้คือลายมือพี่เหรอ
น้องใหญ่บอกว่าให้มา แจ้งที่เราเมื่อประมาณปี 63 ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นพยาบาลทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนย่านพัฒนาการ ได้เข้ามาตีสนิทเพื่อ หลอกลวง และเกิดมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ก็ต่อมาได้มาขอยืมเงิน เพื่อนำไปปล่อยกู้ให้กับพนักงานที่โรงพยาบาลครั้งแรกเอาไป 500,000 บาท และต่อมาก็จ่ายมาบางส่วน ครั้งที่สองก็เอาไปอีก1 ล้าน ก็มีการชำระจ่ายมาบางส่วน
เดือน
ซึ่งเขาแจ้งว่า จะมีคนมาขอ หยิบยืมเงินเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นทุกครั้ง
รายละประมาณกี่บาท
30,000 ถึง 60,000 บาท
แล้วตั้งแต่ปี62จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคนที่มาขอยืมเงินพยาบาลสาวเนี่ยประมาณกี่เจ้า
680 ราย
แล้วก็มีหลักฐานอะไรไหมพี่บ้าง
เขาจะใช้เอกสารของบัตรประชาชนและสัญญาเงินกู้ เอามาเซ็น แล้วเอามาส่งมอบให้ หลังจากที่โอนเงินให้เขาไปแล้ว
แล้วเขาบอกมาว่าบัตรประชาชนที่เขามาให้เนี่ยเป็นของใคร
เป็นเขาอ้างว่าเป็นของพนักงานที่โรงพยาบาลที่เขาทำงานอยู่ รวมยอดณปัจจุบันนี้38 ล้านบาทมีการเจรจาติดต่อกันจนกระทั่งเมื่อตอนต้นปี ได้แจ้งเขาว่ายอดเงินมันสูงแล้วขอให้หยุดดำเนินการก็ให้เขาส่งมอบเงินคืน ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ เขาได้แจ้งว่าเขาไม่มีเงินจ่ายคืนให้กับเรา โดยเอาเงินไปใช้หมดแล้ว
เงิน38ล้านเนี่ยเป็นเงินต้นที่เราส่งให้เขาหมดเลยหรือเปล่าทั้ง38ล้านเลยป่ะ
ทั้งต้นและ คือทบยอดในส่วนของ ผลประโยชน์ที่เราได้มาแล้วก็เติมเงินยอดเข้าไป
ดอกเบี้ย แล้วเงินต้นของเราประมาณกี่บาทพี่
ใช้เงินต้นไปอยู่ประมาณ10 กว่าล้าน
แล้วตอนนี้ เป็นยังไงบ้างพี่
ก็หมดนะหมดตัวหมดสภาพ ก็ติดต่อไม่สามารถติดต่อ นางพยาบาลปิ๊กได้เลยมีการเข้ามาแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับพยาบาลสาวผู้นี้ ให้ถึงที่สุดและ เพื่อเรียกร้องทรัพย์สินและเงินทองกลับคืนมา
เงินนี่ใช้เวลาเก็บนานที่กว่าจะได้
ตลอดทั้งชีวิตครับ ที่เราสะสมไว้ก็คิดว่า รายได้จากส่วนนี้ก็จะใช้ในบั้นปลายของชีวิต
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ